ช่วงเวลาต่อไปนี้ เชิญนักเรียนรับฟังเรื่องราวของน้ำใสและภูผา จากหนังสือภาษาพาที หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ให้เสียงโดย เฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ขอเชิญนักเรียนรับฟังได้แล้วครับ ยายาใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป โปรดติดตามเรื่องราวของน้ำใสและภูผาตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ